ใครมองหามอเตอร์หินไฟนะครับก็ขอแนะนํายี่ห้อนี้นะครับแวลูนะครับผมตัวนี้ประกันค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เนื้องานถือว่าโอเคคุณภาพดีเยี่ยมนะครับซึ่งปกติก็จะมีอยู่สามไซส์นะครับห้านิ้วหกนิ้วแปดนิ้วนะครับผมซึ่งตัวที่ผมนํามาโชว์ก็จะเป็นตัวห้านิ้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องนะครับผมก็ดูที่สเปคเครื่องก่อนลวกันนะครับตัวเครื่องก็จะเป็นร้อยแปดสิบวัตต์นะครับผม ที่2950รอบนะครับใช้ไฟบ้านปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นไซส์เครื่องนะฮะร้อยยี่สิบคูณสิคูณสิบมิลนะครับตัวเครื่องก็จะมีตัวบางใบสะเก็ดไฟให้ด้วยนะครับหลายๆยี่ห้อเขาไม่มีให้นะครับของเราให้มานะครับส่วนขนาด5นิ้วที่หมายถึงก็คือใส่ใส่ใบหินไฟ5นิ้วนะครับนี่นะครับ2ข้างตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะฮะ นี่นะครับเครื่องเป็นโลหะสีเหลืองแข็งแรงนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวให้ให้ฟังเสียงกรข่าวนะครับผมนี่นะครับเสียงเครื่องค่อนข้างเงียบมากนะครับเมื่อกี้เสียงดังก็คือมันกระจกมันสั่นไอ้เฉยเพราะว่าผมขันน็อตไม่ดีนะฮะ พอดีแค่เอามาประกอบโชว์นะครับถ้าแขนขันน็อแน่นๆอ่ะเสียงกระจกจะไม่ได้ยินเลยครับมันก็จะดังประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาลองแกะมอเตอร์หินไฟ5นิ้วนะครับของแวลูนะครับว่าแกะออกมาเราจะได้อะไรบ้างนะครับโอเคครับช่างแกะเลยครับนี่ครับกล่อง5นิ้วก็จะมีเขียนกำกับอยู่นะครับ BG5 นี่นะครับ5นิ้ว นี่นะครับเปิดมาเราก็จะเจอคู่มือกับใบรับประกันก่อนนะครับผมโอเคครับช่างเราออกมาเลยครับแล้วก็นี่อุปกรณ์ประกอบตัวเครื่องข้างๆนะครับตรงนี้นะฮะนี่นะครับนี่เรามีโฮลโกมหุ้มให้นะครับกันกระแทกของจะถึงลูกค้าอย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนี่นะครับก่อประมาณนี้นะครับ เรื่องการรับประกันนะครับเราจะรับประกันให้6เดือนเต็มนะครับผมก็ท่านที่สนใจนะครับก็ดูป้ายราคาด้านใต้ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม All night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Never run we We hook up in my car, driving so far. Play. You show me your heart. Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the